สวัสดีชาว biker ทุกคนฮะแล้วก็ทักทาย เอฟ ซี MotoGP ทุกท่านด้วยเช่นกันครับทุกคนครับวันนี้เราเดินไปคุยไปกันดีกว่านะครับนานแล้วฮะไม่ได้ทำคลิปลักษณะนี้กันหยิบยกเรื่องราวของน้องก้องสมเกียรติจันทรามาเล่ามาวิเคราะห์ตามคำขอของหลายๆท่านที่อาจจะเอ๊ะนะครับพี่ปุ้ยไม่ค่อยคุยถึงเรื่องราวของนักแข่งไทยคนนี้เลยถือว่าเป็นนักแข่งหนึ่งเดียวนะครับที่โดดเด่นที่สุดในตอนนี้นะครับในเวทีระดับโลก กับเส้นทางใน โมโต ทู ของเขานะครับที่ยังคงจะต้องต่อสู้กันต่อไปรวมทั้งอนาคตว่า ประเทศไทยเราเนี่ยฮะจะมีนักแข่งที่มีโอกาสได้ไปลงแข่งขัน Premier Class หรือว่ารุ่นใหญ่สุด MotoGP กันหรือเปล่าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้วิเคราะห์จะหนักจัดเต็มให้กันนะฮะ ผมจะเดินตกคันนาหรือเปล่าเนี่ยลุ้นช่วยผมด้วยนะ <laughs> ในตอนนี้ <coughs> ดูเหมือนว่านะครับสถานการณ์ในทีม Honda Asia ใน โมโต ทู นี่จะเปลี่ยนไปครับ ปกติในปีที่แล้วเนี่ยเราจะได้เห็นฟอร์มอันแข็งแกร่งอันร้อนแรงอันสม่ำเสมอคงที่ของ Ai Ogura แม้เขาจะพลาดนะครับตำแหน่งแชมป์โลกไปอย่างน่าเสียดายจริงๆในปีที่แล้วหลายคนจำได้ติดตาใช่ไหมล่ะแต่ถ้าวัดดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือทีมนี้ถือว่าเขาเป็นนักแข่งที่ผลงานเนี่ยโดดเด่นกว่าก้องอย่างชัดเจนใช่ไหมแต่พอมาในปีนี้กลับกลายเป็นว่าตัวแบกของทีมก็คือนักแข่งไทยเราฮะ ก้องสมเกียรติจันทราแม้จะยังไม่ชนะการแข่งขันนะครับแม้จะยังไม่ได้มีโอกาสยืนหัวแถวได้ชัดเจนนักเนี่ยแต่ตอนนี้คะแนนของเขานะครับผลงานของเขาเราก็ได้เห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่ามันก็ดูโดดเด่นกว่า Ai Ogura เลยทำให้แฟนๆนะครับในบ้านเราหลายๆท่านเนี่ยอาจจะแอบคิดหวังกันไปไกลว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยแบบนี้จะมีโอกาสที่จะถูกผลักดันขึ้นไปหรือเปล่าปีที่แล้วเนี่ยเหมือนว่าเขาจะผลักดัน Ai Ogura นะฮะแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ออกมา ปฏิเสธโอกาสนั้นนะครับบอกว่าเนี่ยผมยังประสบการณ์ไม่เยอะเลย ขออยู่โมโตทูก่อนได้ไหมอะไรทำนองนี้ล่ะ ก็เลยกลายเป็นนากากามินะครับนักแข่งหมายเลขสามสิบเนี่ยก็ยังคงอยู่ ผมคิดว่าในตอนนี้นากากามิคงจะสบายใจมากขึ้นละมั้งฮะ <laughs> จากปีแล้วในเก้าอี้ร้อนเหลือเกินแต่มาในตอนนี้ก็อาจจะยังยังไม่มีคนที่ที่คิดว่าน่าจะ เหมาะสมนะครับที่ยังโดดเด่นน่าจะขึ้นมาเขาอาจจะยังได้ได้อยู่ต่อไปอีกโดยโดย ไร้กังวลหรือเปล่าก็ว่ากันไปอาทีนี้ย้อนกลับมาดูน้องก้องกันหน่อยฮะ ทำไมถึงผลงานได้ดูดีกว่า Ai Ogura เนี่ยนะครับ มันก็มีเหตุมีผลอยู่นะคือเราเราไม่ได้มามองไม่ได้มาโจมตี Ai Ogura นะครับว่าเฮ้ยอยู่ๆก็ฟอร์ม drop ลงไปโดยไม่มี เหตุไม่มีอะไรเลยเหรอฮะมันมีครับก็คือ Ai Ogura เขาไปบาดเจ็บที่ข้อมือครับก่อนหน้าที่จะลงแข่งขันเนี่ยเหมือนอุบัติเหตุนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมาจากโมโตครอสหรือเปล่า ก็ไปผ่าตัดไปอะไรมาแล้วทีนี้มันก็พักฟื้นมันก็หายไม่ทันน่ะ ทีนี้พอกลับมานะครับพอหายไปแล้วกลับมาเหมือนความมั่นใจเหมือนอะไรมันก็จะหายไปด้วยแล้วก็ร่างกายก็อาจจะไม่ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังมาล้มอีกครับ พอมาล้มในตรงนี้ปุ๊บก็เลยเลยเหมือนประมาณว่าจับต้นชนปลายไม่ถูก ออกทะเลไปไกลเลย เลยทำให้ก้องเองก็ดูโดดเด่นขึ้นมาในที่สุดนะครับแต่ถามว่าฟอร์มของก้องในปีนี้เนี่ยเราได้ว้าวไหม ถ้าเทียบกับปีที่แล้วในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอาจจะยังฮะเพราะว่าต้นในในต้นฤดูกาลถ้าทุกคนยังไม่ลืมเนี่ยก้องเนี่ยร้อนแรงมากครับ ก็คือต่อสู้เพื่อกลุ่มหัวแถวแล้วก็มีชัยชนะมีโพเดียมมีอะไรใช่ไหม แม้ว่าจะล้มจะไม่จบการแข่งขันไปบ้างนะครับแต่พอมาใน พอมาในปีนี้เนี่ย เหมือนว่าสไตล์การขับของเขา จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับก็คือโดยเฉพาะการ save เอาคะแนนที่ที่ผมเห็นนะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของทางทีมงานของโค้ชของเจ้าตัวของอะไรหรือเปล่าที่มันเป็นไปในแบบนี้เพราะว่า ในที่ผ่านมาเราจะได้เห็นนะฮะว่า ก้องนั้นแม้ว่าจะมีโอกาสต่อสู้เพื่อหัวแถวแต่หลายครั้งหลายคราวก็ไม่มีแต้มอาจจะไม่มีแต้มทั้งการโดนคนอื่นมากระทำเข้าไปกวาดเข้าไปหรือจะพลาดเองเนี่ย แต่หลายๆคนก็มองนะครับว่าอืมนะครับถ้าเกิดว่ารัดกุมกว่านี้เนี่ยบางทีอาจจะได้คะแนนดีๆได้คะแนนเยอะๆกว่านี้หรือเปล่าไม่น่าที่จะวู่วามอะไรเลยใช่ไหมฮะตรงนี้อาจจะทำให้ก้องเองอาจจะมากลับมามองหรือว่าทางทีมงานด้วยนะฮะว่าเฮ้ยเราจะต้องวางแผนวางเกมกันใหม่หรือเปล่าโดยที่อาจจะต้องยอมต่อสู้ เพื่อที่จะเอาสนามไหนที่เรามั่นใจว่ามีข้อมูลว่ามันดีจริงเนี่ยก็คือถึงจะวัดกันเต็มๆ แต่ถ้าสนามไหนที่ไม่พร้อมสู้เลยคือเอาแต้มไว้ก่อนผลมันก็เลยออกมาทำให้หลายๆคนก็ทั้งมีถูกใจไม่ถูกใจพวกที่บอกว่าแลกเลยล้มก็ล้มสิไม่ล้มก็ หัวแถวไม่ล้มก็ชัยชนะนะครับคนที่คิดแบบนี้ก็มีซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดครับ แต่คนที่บอกว่าโอเคละ ถ้าคุณล้มไปนะต่อให้คุณเก่งขนาดไหนก็ไม่มีใครชื่นชมคุณนะเพราะว่าคุณไม่มีแต้ม นั่นก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่นักแข่งเองเขาก็อาจจะเอาเก็บออกมาใช่ไหมฮะถามว่าเส้นทางการลุ้นขึ้นไปในตรงนี้ในเมื่อผมบอกว่า Ai Ogura ในผลงานอาจจะฟอร์มไม่ดีฟอร์มดิ่งในแบบนี้เนี่ยมันจะมันจะตัดโอกาสหรือเปล่า นะครับมันจะตัดโอกาสให้เขาหันมามองมาพิจารณาที่ก้องสมเกียรติของเราไหม ส่วนตัวจริงๆนะครับไม่รู้ว่าจะเคืองผมหรือเปล่าเป็นแฟนของก้องสมเกียรติเนี่ยผมว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยน่าจะยากครับที่จะหลุดมาหาเรา เพราะว่าเหมือนเขา fix ให้กับญี่ปุ่นแล้วนอกเสียจากว่า เขาจะเอาขึ้นไปทั้งสองคนเลยหมายความว่าเขาก็ให้นักแข่งญี่ปุ่นแล้วก็เอาก้องขึ้นไปด้วยประมาณนั้นแหละ มันจะมันถ้าถ้ามันจะเป็นไปแบบนี้แต่ทุกคนจะลืมนะครับว่า LCR Honda เนี่ย มันก็จะมีสองน้ำมันเครื่องนะครับที่สนับสนุนเป็นสองน้ำมันเครื่องแบรนด์ชื่อดังแหละก็คือทางอิเดมิสึอันนี้ก็คือสนับสนุนคนญี่ปุ่นแล้วก็คลาสตอนอันนี้ก็จะสนับสนุนนักแข่งอีกคนนึงนะครับซึ่งส่วนมากก็จะเป็นสเปนนะใช่ไหม ตอนนั้นถ้าจะมาในตรงนี้ถามว่าโอกาสที่ก้องจะได้ขึ้นไปใน LCR เนี่ย ผมว่ามันยากอยู่นะฮะ ถ้าก้องจะขึ้นไปในทีมอื่นเนี่ยอาจอาจจะมีโอกาสมากกว่าแต่เหมือนผมไปได้ยินคุณอารักษ์พรประภานะครับซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่นะครับที่จะสนับสนุนน้องก้องของเราเนี่ยแกก็เหมือนพูดมีนัยยะนะว่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะได้เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่า ก้องเองก็มาจาก Honda Race to the Dream ก็คือเป็นโครงการนะครับที่ Honda เอ พี Honda ประเทศไทยเนี่ยครับเขาตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักแข่งไทยเนี่ยไป MotoGP ให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบหก นั่นหมายความว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เหลือระยะเวลาอีกสามปี อีกสามปีนะครับ ถ้าเกิดว่าก้องทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่นักแข่งไทยจะไปไหมในช่วงนี้มันก็น่าสนใจ แต่นะครับการที่จะไปในตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้สปอนเซอร์ใช้ผู้สนับสนุนเนี่ยพอสมควร เขาเริ่มต้นมาจาก Honda นะครับมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมทุกคนลองคิดแทนนี้ฮะว่า Honda จะเจริญรอยตามดูคติก็คือมีทีมที่มากกว่าสองทีม มีโอกาสไหม อย่าง เค ที เอ็ม เนี่ยก็มีข่าวลือมา สองสาม สัปดาห์ก่อนใช่ไหมฮะว่า เค ที เอ็ม เนี่ยอาจจะเพิ่มทีมเข้าไปอีกอย่างเงี้ย อ่านะครับแต่ Honda ก็ไม่ใช่ทีมเล็กนะครับเป็นทีมที่ใหญ่มากๆเลยล่ะถามว่าศักยภาพที่จะทำนะทำได้ไหมแต่เขาจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง ดังนั้นผมว่าเก้าอี้ LCR เนี่ยฮะความคิดส่วนตัวผมว่าตัดออกไปเลยฮะน่าจะยากพอสมควรที่จะไป แต่ระดับฝีมือหรือว่าตรงนี้ มีโอกาสผลักดันได้ไหมมันก็ได้ครับ ทุกคนสังเกตเห็นนะครับว่าคนที่ถูกผลักดันขึ้นไปในพรีเมียร์คลาสในทุกวันนี้บางคนก็เป็นนักแข่งที่อยู่ในกลางๆตารางนะครับไม่ได้ว่าเคยต่อสู้เพื่อหัวแถวเพื่อชัยชนะด้วยซ้ำเนี่ยแต่ก็ขึ้นไปได้อาจจะเพราะเรื่องของ connection เรื่องของจังหวะของโอกาสของอะไรต่างๆมันมันมันยิบย่อยมากมายนะครับไม่ใช่ว่าเก่งอย่างเดียวแล้วคุณจะต้องได้ขึ้นนะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความเก่งก็คือนำมาซึ่งผลงานที่ดีโปรไฟล์ที่ดีในเมื่อมีผลงานที่ดีก็จะถูกแมวมองเนี่ย มองได้ง่ายขึ้นมันก็มีมีส่วนตรงนั้นอยู่แต่ถ้าถามว่านะครับโอกาสที่ก้องจะไปในทีมอื่นเนี่ย มันมีมากน้อยเพียงใด ตามจริงเนี่ยผมลุ้นอยู่สองอย่างนะครับถ้าถ้าจะถามว่าได้ลุ้นได้จะไปยังไงก็คือหนึ่งลุ้นว่า Honda จะมีสามทีมไหมนั่นก็อีกประเด็นหนึ่ง ต่อมาก็คือลุ้นว่า อาจจะมีแมวมองสักทีมหนึ่งนะครับที่ที่ดันแต่ถามว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาถึงไม่ได้ดัน นักแข่งที่มาจากภาคพื้นเอเชียทุกคนต้องเข้าใจนะครับนี่ผมไม่ได้ว่าเป็นการบูลลี่นะ คือถ้าวัดจากผลงานนะครับตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางมาเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาเป็นรุ่นใหญ่เนี่ย ส่วนมากนักแข่งที่เป็นแชมป์เนี่ยจะมาจากนักแข่งฝั่งยุโรปทั้งนั้นนะครับไม่สเปนก็อิตาลีหรืออาจจะเป็นชาติอื่นแต่แต่หลักๆก็จะเป็นสองประเทศนี้ครับที่ที่แข่งกันเขาไม่ได้ว่าแข่งกันเฉพาะรุ่นใหญ่นะฮะรุ่นเล็กรุ่นกลางนี่ก็จะมาจากสองประเทศนี้ ดังนั้นการที่นักแข่งจาก เอเชียเราเนี่ยนะครับ ทำผลงานได้ดีจนแบบว่าเฮ้ยน่าสนใจเหลือเกินเนี่ย มันก็มันก็แทบจะไม่มีนะครับ อาจจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ ฮาฟิซ ไซอารินนักแข่งชาวมาเลเซียถูกผลักดันให้ขึ้นในในพรีเมียร์คลาสในทีม Yamaha Tech ทรี ในตอนนั้น ทุกคนจำได้ไหมครับว่าโอ้โหแล้วทำไมเขาเก่งขนาดนั้นเชียวเหรอนะครับก็มาจาก โมโต ทู ผลงานนี่ยังยังไม่สู้ก้องสมเกียรติในตอนนี้เสียด้วยซ้ำครับแต่ก็เพราะว่าสปอนเซอร์เจ้าใหญ่นะครับเปโตรนาสอะไรเนี่ยสนับสนุนดันเต็มที่ก็คืออีกอย่างหนึ่งเท่าที่ผมทราบมาไม่รู้จริงแท้แค่ไหนนะก็คือเขามองว่ามันเป็นวาระแห่งชาติเลย หมายความว่าหน่วยงานภาครัฐในในมาเลเซียสนับสนุนด้วยครับ เขาเลยมีโอกาสได้ไปตรงนั้นแม้ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะอาจจะไป อยู่แล้วก็ ไม่นานนะครับแค่หนึ่งฤดูกาลมีโอกาสตรงนั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะกลัวนะครับว่าถ้าก้องไปแล้วก็คงไม่แตกต่างจากฮาฟิซ ไซอารินหรือเปล่าถ้าไปแล้วทำไม่ได้ก็จะถูกลอยแพแล้วก็จะกลับมา อืมมันก็คิดได้หลายมุมนะ ถ้าจะคิดมองว่า อ่าลองไปก่อนดี แล้วให้น้องมันได้สู้ได้ลุยเองถ้าไม่ได้ก็แค่กลับมาแค่นั้นก็คือกีฬามันก็มีสองอย่างอ่ะ ไม่แพ้ก็ชนะในเมื่อเราเราแพ้นั่นหมายความว่ามีคนเก่งกว่าเราเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงตรงนั้น ถ้าจะมองมุมนั้นก็ถูกต้องหรือถ้าจะมองมุมว่ากล้องประสบการณ์ยังน้อยว่าผลงานยังไม่ได้เก็บโปรไฟล์เก็บอะไรไปก่อนนี่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่ากล้องสมเกียรติอยู่ในโมโตทูปีนี้น่าจะปีที่ห้าแล้วมั้งถือว่าเป็นนักแข่งที่ถ้าตัดแซมโลออกไปนะ ก้องน่าจะเป็นคนที่เก่าที่สุดแล้วตอนนี้ครับ น่าจะเป็นคนที่อยู่ยาวอยู่นาน แต่ความสำเร็จนี่มันอาจจะยังยังยังมาไม่ได้ชัดเจนนักเมื่อเทียบกับคนอื่น เราอาจจะมองแบบนี้ เอ๊ะหลายคนนี่จะจะเข้าใจผมผิดไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันมันก็เป็นสถานการณ์แบบนั้นจริงๆนะฮะ แต่นั้นถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยโดนเด้งโดนอะไรกลับมาไม่เอาดีกว่าอย่าขึ้นเป็นแชมป์โมโตทูอ่ะก็แล้วแต่มุมมองที่เราจะมองกันไปแต่ถามว่าใครจะสนับสนุนนอกจาก Honda Asia เนี่ยเออนอกจาก เอ พี Honda ประเทศไทยพอไหมไม่พอครับไม่พอไม่พอแน่ๆละ มันจะต้องมีเอ๊ะผมเหลือไปเห็นหมวกกันน็อกเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสัญลักษณ์เขาควายอยู่นะฮะ เออนะครับให้น้าแอดสนับสนุนหรือเปล่า <laughs> ก็ว่ากันต่อไปนะครับคาราบาวก็ถือว่าว่า ในเวทีระดับโลกเนี่ยก็ถือว่าพอตัวเหมือนกันนะแต่นั้นก็อยากเห็นอยู่ครับอยากเห็นอยู่ เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าถ้ามีโอกาสขึ้นไปก็ขึ้นไปเถอะครับ ผลมันจะลงเอยมายังไงก็ให้ เจ้าตัวเป็นคนกำหนดนะครับอ่าถ้าทำได้ทำดีก็ได้ได้ไปต่ออย่างน้อยก็คือตรงตรงนั้น ผมก็ในฐานะคนไทยผมก็ให้กำลังใจเต็มที่เลยนะฮะไม่ว่าจะอยู่ ตรงนี้หรือว่าจะไปหรืออะไรยังไงถ้าโอกาสมันจะมาเพราะว่า ก้องสมเกียรติในตอนนี้อายุก็ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าถ้าถ้าข้อมูลผิดขออภัยนะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่นักแข่งน้องใหม่อ่ะ นะฮะยังยังคง ยังคงมีนักแข่งที่เด็กกว่าเขาเนี่ยเยอะ Ai Ogura นี่ก็เด็กกว่านะครับ ถ้ามีจังหวะนะผมผมก็อยากให้ขึ้นนะในส่วนตัวของผม ถ้าจังหวะมันมาเนี่ยลุยเลยแต่ถ้าจังหวะมันไม่มาเราก็ต้องตามน้ำตามเกมนะครับเราก็คงไปฝืนตรงนั้นกันไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า มันมันก็วัดกันยากว่าผลงานในโมโตทูเป็นในแบบนี้พอขึ้นรุ่นใหญ่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไหมเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งรถ Honda หลายๆคนก็อาจจะเป็นห่วงว่าโอ้ได้ขึ้นมาตอนนี้ก็ดับ มาร์คมาร์เกซยังจะไม่รอดเลย นักแข่งระดับแชมป์โลกนักแข่งระดับหัวแถวอย่างเรนอย่างเมียเนี่ยก็ยังไม่ไหวเลยอย่างเงี้ยใช่ป่ะฮะ อืมเอาก็ว่ากันต่อไปนะครับจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆนะครับก็ก้องในตอนนี้เป็นเดอะแบกของทีมนะ คือต่อให้ไม่ได้ขึ้นมายังไงนะครับถ้าถ้าผลงานโดดเด่นกว่า Ai Ogura ในแบบนี้เนี่ย ผมก็ว่าคนไทยส่วนหนึ่งก็น่าจะมีความสุขน่าจะ happy ได้นะครับ ก็ต้องรอดูว่า Ai Ogura เขาจะกลับมาฟิต ทั้งร่างกายและก็จิตใจเนี่ยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เมื่อไหร่แต่ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ มันก็มีผลครับอาการบาดเจ็บที่เขาเจอก่อนฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็มาล้มมาเจ็บมาอะไรอีกเนี่ย ดังนั้นก็ผมก็อยากดูดูดูท่าทีเหมือนกันนะว่าไอ้ข่าวที่ว่าเฮ้ยไม่เอานาคากามิแล้วอะจะเอาใครขึ้นมาเนี่ยมันจะถูกประโคมขึ้นมาอีกหรือเปล่าอาซานว่าคิดเล่นๆขำๆนะผมผมไม่ได้มาแช่ง Ai Ogura นะสมมุติว่าถ้าปีนี้ก้องสมเกียรติในผลงานดีกว่า Ai Ogura แล้วดีกว่าเยอะด้วยฮะ อาคิดขำๆว่าก้องอาจจะติด top ห้า แต่ Ai Ogura ไม่ติด top สิบเลยซึ่งตอนนี้ Ai Ogura รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดประมาณอันดับที่สิบเก้าเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แข่งหลายสนามไง ถ้าเกิดว่า ออกมาเป็นไปในแบบนี้เนี่ยไอ้ข่าวลือว่านะครับก็มี จะต้องให้คนนั้นคนนี้มาเนี่ยมันจะมีหรือเปล่าเพราะไปแล้วเนี่ยประโคมข่าวกันหนักมาก ไม่ได้ว่าเป็นกระแสแค่ในในไทยนะครับคืออย่างผมเอามาเล่าผมก็จะเอามาจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็จะได้เห็นใช่ไหมครับว่ากระแสที่ต่อต้านแบบว่าปลดนะครับก็มีสักทีเถอะไม่เอาแล้วเอาคนนั้นคนนี้ขึ้นมาเถอะอะไรเงี้ย จะคอยดูถ้า ถ้า Ai Ogura ผลงานไม่ดีเนี่ยนะครับปีนี้จะมีข่าวแบบนี้อยู่หรือเปล่าจะมีบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่มองก้องสมเกียรติจันทราของเราบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนอ้าวโอเคนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับไม่ว่าก้องจะอยู่ในรุ่นไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับคนไทยก็ให้กำลังใจคนไทยอยู่แล้วกันนะฮะทุกคนขอตัวไป ตามข่าวฟอร์มูล่าวันก่อนทุกคนในสุดสัปดาห์นี้มีนะครับอ่าอย่างคืนนี้ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งนี่ก็จะมารอบ qualify พรุ่งนี้ก็แข่งขันจริง เอ๊ะสองทุ่มหรือเท่าไหร่ผมก็ไม่ชัวร์เดี๋ยวผมแปลแล้วกันนะครับอ่าสำหรับ เอฟ วัน ในโมนาโกนะครับทุกคนลาไปก่อนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนครับ